อ๋อเพิ่นถือ3,000ปู
3,000กัน
3,000ครับ ได้ล้านหาปูล้านหาครับผมนี่ครับ3,000ได้ล้านห้าครับผมเนาะ สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่18เมษายน2566ครับผมจะมาตามเลขปู578ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าครับงวดที่แล้วครับให้6006ล่างครับออกบนครับผมเนาะนี่ครับ หลักฐานงวดที่แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ นี่ครับผม ครับผมปัว
เลขสามตัว ตาเพิ่นถือ3,000คูณ3,000
อันใดปัว เลขสามตัวครับผมเนาะปูวาครับผม ตาเพิ่นถือ3,000คูณ3,000ครับผม ก็ถือ3,000คูณ3,000ปัว
3,000คูณ3,000
บาท3,000คูณ3,000ก็ได้1,100ก็ได้โอ้แต่เยอะได้ปู ล้านกว่าได้ปูนั่นน่ะ
เลื่อนมันเอานี่สถิติเก่ามัน
ล้านกว่าได้ปู
นะเลื่อนมันเอานั่นล่ะถือมาก
6562
มันก็ออกตดเป็นมา
ครับผมปู
เลื่อนมันเอาเป็นวงกลมไว้
783เลขออก873อ๋อ ใช่ละปู อ๋อ906ครับผมเนาะนี่ครับผม906ครับ906ครับผมพี่น้องครับผมนี่
เพิ่นบ่ได้ส่งให้ งวดนี้ขอ
ครับผมปู ถือก สึกสามโตที่ปู ครับผม
มันเขาก็เลขปูอยู่ได้บาดนี่
ครับผม ปู ถือกสามโต906บ่
906
3,000คูณ3,000
3,000คูณ3,000
ปาด
ก็ไล่เบิ่งเอามันสิได้เท่าไหร่
1,100ก็ได้
เลขสามตัวเด้
1,100ได้500,000
ได้
ล้านกว่าครับ
เห็นแต่มันลงเพิ่นโทรมาให้ล้านเลขหนึ่งขึ้นก่อนแล้วก็เลขห้าเลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์
ล้านหาปู
ล้าน500,000
ครับผม ล้าน500,000 3,000คูณ3,000แล้วก็โต๊ดติปูบ่นี่
พัน มันพันเท่าไหร่หมูพัน12 13 1,100ก็ได้แสนเนาะพันกว่าได้แสนเนาะ1,200ได้สามได้
ครับ 1,100 1,100ได้1,100ได้
1,300เนี่ยได้แสนกว่าได้100,000อยู่แล้วล่ะ1,300เนี่ย
ผมแม่นที่ปู เลขสามตัวเด้สามตัว 1,100ได้500,000นี่ปู1,100น่ะ
สามตัวละ
1,000ได้500,000ครับผมเนาะแต่ว่าเล่นในเว็บได้เยอะกว่าครับผมแต่ว่าบ้านนอกเข้ากับบาทละ500ครับผม1,000ก็ได้500,000ครับผมเนาะ แล้วปัว งวดนี้ได้หรือเปล่าปัวนี่ปัว งวดนี้ส่งมาหรือเปล่างวดนี้
เบิ่งเด้อเบิ่งนั่นใส่ ตัวเงินนั่น
ครับผม 3,000คูณ3,000ป้าดเก่า
นี่แหละตัวเงิน นั่นล่ะ
อ๋อนี่ครับผมเนาะ
คือ12สุด
ล้านหาครับผม นี่ครับ ล้านห้าครับผมเนาะ1,500,000 บาทครับ
งวดนี้ก็เลยขอน้ำเพิ่น
ครับผมนี่ครับ906ครับ
แสนบ่คือล้านล้านฮะ
อ๋อคนถือ3,000ปัว
3,000เงิน
3,000ครับ ได้ล้านหาปัวล้านหาครับผมนี่ครับ3,000ได้ล้านห้าครับผมเนาะ
เลขวิ่งเพิ่นบ่เข้า
ครับผมปัว
เพิ่นได้เลข3ตัว
เลข3ตัว ครับ
ถูก
ปาด
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ล้านหาปัว3,000ปูไม่ได้คุ้นเพิ่นไม่ได้คุ้นปู
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านปาดได้
ตรงๆเลย ล้านหา
ว่าง่ายคือ15ล้าน
ล้านหาปัวครับผมล้านหา
ล้านห้าบ่นี่ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน5ล้าน
ล้านหา
ถูก 1 ล้าน 5 แสน
ล้านหาแสนปัว
โอ้
ครับ
12 3เป็น36มันก็ตัวละมันก็3,600เนาะพันละ12เนาะ นี่พันละ12เด้
เลข3ตัวปูไม่ได้หลายปูเป็นเลข 2 ตัวครับผม
3 ตัว เลขซองไม่มาเพิ่นว่า2กับ3เลขมันบ่เข้า
ครับผม
บาดนี้เพิ่นให้มานั่น มันเข้ากับเลข ปูเฮ็ดไว้ได้บาด
มีจะคูปูเลยเพิ่นปู มีจะคูปู
เบิ่งเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัว
11 ตัวเลข3ตัวเลยนะ
เอาคือ3ตัว มันก็นี่นับเบิ่งเรียงไปแถวละ4ละ4 12บ่แถวละ4
12ตัวปู
12ตัว
ครับ
น่ะ
12ตัว
ลงทุนตัวละ20 บาทคราวคุณเศร้าเนี่ยก็ ถือตัวกันยังบ่ขาดทุนเด้
ครับผม เขียนเห็นนะครับผมปัว12ตัว
ทั้งใต้เนี่ยกับแม่นได้พหัสมีเพิ่นให้กันนี่ ทั้งใต้นี่
ใช้ปู
สามตัวทั้งใต้ กับแม่นเด้
12ตัวกับนี่3ตัวอันนี้
มันเข้ากับเลขกู2002เห็นบ่
ครับเป็น15 ครับผมเนาะ
2 3 2 2 3ก็มีเด้หั่น
เป็น15ชุดครับผม15ชุด นี่ครับ
มันเข้าที่เลขประกบให้มานั่น
อาจจะหลายตัวเนี่ยครับผมเนาะ
มันมี2 3 3 2 เท่านี้ก็2
ครับผม
3เลขสามตัวเพิ่นให้มาแล้วมันจะมี
3 4 6
3 4 6
2 3 6 2 4 6
2 3 6 2 4 6
1
1 2 8 3 4 7
2 8 ครับ
2 3 7
ครับ
2 4 7 1 2 7
2 7 3
3 4 8 2 3 8 2 4 8 1 2 6
8 ครับ ใช้ปู
8 0 4 8 6 4แม่งเบิดหลายบุญ
เดี๋ยว บังก่อน
มันต้องเข้าซุ่มชุดนี้ล่ะ นี่เอาชุดนี้ล่ะบ่เอาเบิดล่ะเอาไว้เท่านี้ล่ะ12ตัวนี่
12ตัวที่ปู นี่เดี๋ยวปูเน้นให้ปูเน้นตัวนี้ นี่
เลข
เน้น2 4 6
7บ่นี่
เน้น นี่
โอ้มันไปขีดเส้นไว้เนาะมันตัวเด่นเพิ่นเนาะ
เน้นตัวนี้ แมน แล้วก็นี่
โอ้มันขีดเส้นไว้เป็นตัวเด่น
แมนครับผม
มันละเป็นตัวเด่นเพิ่นบ้านเลขปูมันจะมีอยู่02 32 40
ครับ
ที่มันเข้ากันอยู่นี่ก็คือ ตัวนี้
ครับ
ตัวใต้ก็6 2 0บ่ได้ขามเทียนต้องเป็น602นี่ที่มันเข้ากันอยู่นี่ มันที่มีตัวนี้
ครับ
3ตัวนี้ ตัวนี้8ดับบนทุกหลัก
ครับ
บ่มีผู้ตัดถิ่มเบิดได้8นี่ บ่มี 8
เพิ่นเด่นนี่ปูนี่ เพิ่นได้เด่น8เด้อนี่นี่
บ่มี
เพิ่นได้เด่น8เด้อ
เอาหลักร้อยบวกหลักร้อยเด้ก็บอกให้ฟังอยู่บ่มี8
ครับครับผมปู เน้นเพิ่นเน้น4คู่เพิ่นเน้นให้มากครับผมเนาะ นี่ครับ
หลักร้อยบวกหลักร้อย
เน้นให้ 4 คู่
บ่มี8 ดอกทุกหลักเลย
นี่
นั่นแหละเพิ่นเด่นไว้ให้
เด่นถึง4ตัว
มันจะเข้ากันก็ของปูแค่สองหางเท่านี้นี่ตัวหนึ่งมันเข้ากันแค่เท่านี้ไปกลับนี่20
ครับผม
23 04ไปกลับเลขล่างมันได้ เลขล่างมันจะได้95กับ40กับ60เนี่ยเลขล่างกูมีเท่านี้ตัวเก้านี่ละ
มันมาปัวตัวเก้าบ่ปัว ครับผม
หลักหน่วยมันทับนะ หลักหน่วยล่างทับนี่
ครับ
นี่หลักหน่วยล่างมัน
หลักหน่วยล่างครับผม
นี่
อ๋อ
907ได้6บวกกันได้6 6ต้องไปบวก5คงที่เป็น 11 1ต้องไปบวก8คงที่เป็น9มาหลักหน่วยล่างเห็นไหม
ครับผม ครับผมปู
ออก71
อ๋อ
บ้านนี้กัน คืองวดก้อนนั่น9ก็9เป็นที่8บ่มี8บ้านนี้7บวก1เป็น8บ่มี8เหลือเท่านี้ หลักหน่วยล่าง5กับ0หลักหน่วยล่าง
ครับผม อันนี้
บ่ได้กลับ
เลขคุณตาส่งมาให้ครับผมเนาะนี่ครับผมชุดนี่ ปากกาปู เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ
เนี่ยมันให้มามีเท่านี้นะ
นี่ครับ ชุดที่ว่าเพิ่นถือ3ตัวครับผมเนาะนี่ครับผม งวดที่แล้วถูก 3,000 บาทครับผมในล้านหาครับผมชุดนี้ครับผม มีอยู่13คู่ครับผมเนาะ13หางเลข3ตัวครับ นี่ครับ346 347 348 236 237 238 246 247 248 128 127 126แล้วก็602ครับ นี่ครับผมเนาะ จะพเน้นให้มากครับผมเน้นให้มา348 238แล้วก็248แล้วก็246ครับ ส่วนเลขปูหา78ครับผมเนาะ บนครับ02 20 32 23 40 04ล่างครับ95 40แล้วก็60ครับนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะตามนี้ครับผม แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องครับผมเนาะ นี่ครับ กระสุดท่านี้กับความอวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมแคปหน้าจอครับ